การสาธิตโล้ชิงช้าแบบผู้หญิงนะคะ ตอนนี้จะเป็นการยืนคู่ เพราะว่าในการโล้ชิงช้าของผู้หญิงนี่มีหลายลักษณะมากนะคะ ก็คือ จะเป็นการยืน แล้วก็จะเป็นการนั่ง แล้วก็นั่งสองข้างอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีการ โล้แบบเดี่ยวนะคะ ก็คือมีลีลาหลายลีลามาก เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าในการออกจังหวะของการโล้ชิงช้าหรือว่าการแรงเหวี่ยงนี่สำคัญมาก ถ้าเราแรงเหวี่ยงไม่ได้เนี่ย ความตรงในการโล้ชิงช้าจะไม่ตรง แล้วจะไปชนเสาชิงช้านะคะ เพราะฉะนั้นคนดึงแล้วก็คนที่ยืนโล้ชิงช้าต้องน้ำหนักเท่ากันนะคะ แล้วถึงจะอยู่ไปในทิศทางเดียวกันได้ในทิศเดียวกันจะไม่ชน เสาไฟฟ้า เสาชิงช้าขอโทษทีนะคะ จะไม่ชนเสาชิงช้านะคะ เขาบอกว่าถ้าไปชนเสาชิงช้าท้องนะนี่เรื่องจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่มันเป็นความเชื่อที่ให้เราระมัดระวังในการไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ เป็นกุศโลบายสมัยโบราณนะคะ ที่เวลาโล้ชิงช้าแล้วก็ให้ระมัดระวังนะคะ แล้วจะต้องมีผู้หญิงดึง เพื่อให้เกิดเหวี่ยงแรงเหวี่ยงที่ไม่ต้องออกแรงเยอะมากนะคะ เป็นการสาธิตแบบยืนของผู้หญิงจบไปแล้วนะคะ